สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โฮลันลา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  โฮลันลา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  สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โฮลันลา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  โฮลันลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ อ่าวันนี้คุณครูพลอยนะคะ ก็จะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฟังกันอ่ากิจกรรมของคุณครูพลอยนั้นก็จะมีกิจกรรมการเล่านิทานนะคะอ่าเด็กๆชอบฟังนิทานกันไหมเอ่ยอ่าถ้าเด็กๆชอบฟังนิทาน พร้อมที่จะฟังนิทานของคุณครูพลอยแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วอ่าเรามาฟังนิทานกันเลยค่ะ นิทานของคุณครูพลอยมีชื่อเรื่องว่า หนูชอบไปโรงเรียนอ่าเด็กๆอ่านตามคุณครูพลอยอีกหนึ่งครั้งนะคะ หนูชอบไปโรงเรียนอ่าหนูชอบไปโรงเรียน เด็กๆชอบมาโรงเรียนกันหรือเปล่าคะอ่าพร้อมที่จะฟังนิทานของคุณครูพลอยแล้วหรือยังคะอ่าถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มฟังนิทานกันเลยนะคะอ่าเมื่อก่อนตอนเช้าตรู่น้องแก้มได้แต่เฝ้าดู พี่ก้าวออกจากบ้านอย่างอารมณ์ดี พี่ก้าวจะไปไหนคะแม่ น้องแก้มถาม ไปโรงเรียนไงจ๊ะ แม่บอก ที่โรงเรียนมีอะไรนะ พี่ก้าวถึงชอบไปโรงเรียนทุกวัน แต่วันนี้น้องแก้มจะได้ไปดูด้วยตัวเอง น้องแก้มตื่นเต้น รีบตื่นแต่เช้าเหมือนพี่ก้าว อาบน้ำเอง ใส่ชุดนักเรียนเองด้วย น้องแก้มเก่งจัง พี่ก้าวชม เก่งเหมือนพี่ก้าว น้องแก้มบอก น้องแก้มกินอาหารเช้าจนหมด เป็นคู่หูจอมพลังกับพี่ก้าว พร้อมไปโรงเรียนแล้วครับ พร้อมไปโรงเรียนแล้วค่ะ แม่บอกว่าดูแลน้องด้วยนะจ๊ะ พ่อบอกว่าเย็นนี้พ่อจะมารับนะ พี่ก้าวรับคำและพูดว่า สวัสดีครับ น้องแก้มก็พูดว่าสวัสดีค่ะ พร้อมประนมมือไหว้ พี่ก้าวจูงมือน้องแก้มไปหาคุณครู แล้วรออยู่หน้าห้องไม่ยอมไปไหน น้องแก้มบอกว่าไม่เป็นไร หนูอยู่กับคุณครูได้ ของเล่นก็เยอะ เพื่อนก็แยะ น้องแก้มเก่งจัง พี่ก้าวชม เก่งเหมือนพี่ก้าว น้องแก้มบอก น้องแก้มสนุกสนานอยู่ในห้องเรียน ได้รู้จักเพื่อนใหม่ ชื่อว่า ขวัญ ชมพู่ มุก ฟ้า ภูมิ นนท์ น้องแก้มได้ฟังนิทานสนุกสนุกที่คุณครูเล่า มีทั้งเจ้าหญิง เจ้าชาย มังกร นางฟ้า จากนั้นคุณครูก็ชวนร้องรำทำเพลง ให้น้องแก้มและเพื่อนๆเต้นตามเป็นจังหวะ เมื่อคุณครูปล่อยให้เล่นอย่างอิสระ น้องแก้มก็เล่นเป็นคุณหมอรักษาคนไข้ ในชั่วโมงศิลปะ ใครจะวาดรูปหรือปั้นแป้งก็ได้ น้องแก้มเลือกปั้นแป้ง ปั้นเป็นพี่ก้าว น้องแก้ม คุณพ่อ คุณแม่ พอพักเที่ยง น้องแก้มกินข้าวกับเพื่อนๆ ได้ช่วยกันเก็บกวาด ทำความสะอาด น้องแก้มคิดว่าจะต้องช่วยพี่ก้าวแบบนี้ตอนอยู่ที่บ้านบ้างแล้วล่ะ นอกจากห้องเรียนก็สนุกไม่แพ้กัน คุณครูพาไปเล่นที่สนามเด็กเล่น มีเครื่องเล่นให้เลือกมากมาย ฮ่าฮ่า สนุกจัง น้องแก้มหัวเราะ ตอนนี้น้องแก้มเริ่มจะสนิทกับเพื่อนใหม่แล้วนะ โดยเฉพาะกับน้องฟ้า ตอนเย็น พี่ก้าวมารอตรงเวลา คุณพ่อคุณแม่ก็มารับพร้อมหน้า ที่โรงเรียนสนุกแบบนี้นี่เอง พี่ก้าวถึงได้ชอบมาโรงเรียน น้องแก้มก็แทบจะรอให้ถึงวันพรุ่งนี้ไม่ไหวแล้วสินะ อยากมาโรงเรียนอีกจัง อ่า เป็นยังไงบ้างคะ นิทานสนุกสนุกของคุณครูพลอย อ่า เด็กๆอยากมาโรงเรียนกันหรือเปล่าคะ อ่า ปิดเทอม ปิดเทอมกันหลายวัน อ่า เด็กๆคงจะคิดถึงโรงเรียนแล้วสินะ อ่า พร้อมที่จะมาโรงเรียนกันไหมเอ่ยคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆนั้นดูแลสุขภาพ ไม่ให้เป็นหวัด ไม่ไม่ให้ไม่สบายนะคะ ช่วยดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะอานอนรับพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะอ่าทีนี้สำหรับวันนี้คุณครูพลอยก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ